นะครับผมอยู่ที่ร้านข้าวต้มคนเห็นนะฮะที่ห้องน้ำเขาน่าสนใจมากครับ นี่เขามีระบบ ก๊อกน้ำอีกแบบหนึ่งที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับล้างมือเหยียบด้านล่าง สังเกตว่าใครเดินมาก็จะงงว่าทำไมไม่มีหัวก๊อก นะฮะ เขาจะต่อที่เหยียบไว้อย่างนี้ครับ ให้ใช้เท้าเหยียบเอา พอเราเหยียบปื๊ดน้ำก็จะไหลนะครับ นี่อย่างนี้ นั่น จะได้ไม่ต้องใช้มือจับนะครับ ใช้ระบบเท้าเหยียบ ใครสนใจลองเอาไปทำดูไหม เผื่อมีคนสนใจนะครับถ่าย มาให้ชมกันระบบการติดตั้ง ก๊อกน้ำแบบเท้าเหยียบนะครับ ลองเหยียบอีกทีนึงเหยียบให้ดู ปึ๊บน้ำก็จะไหลอย่างนี้ เอาละครับ ที่ร้านข้าวต้มคนเห็นนะครับ